สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าของวันเสาร์ เช้าของวันเสาร์ที่ เช้าของวันเสาร์ที่ 4 ธันวา 67 นะฮะ เข้าหน้าหนาวนี่มันสิกลางคืนมันสิหลายเนาะ ตอนนี้เวลา 6 โมง 16 นาทีนะฮะ ตื่นไปใส่บาตรก่อน มื้อวานนี่ไปละ พระเพิ่นบ่มา พระเพิ่นบ่มานะครับ ก็เลยแก้ตัวใหม่มื้อนี้ เมื่อวานนี่วันเกิดลูกสาว ไปใส่บาตร แต่ว่าพระบ่มาก็เลยไปใหม่ 6 โมงกว่าแล้ว ยังบ่ทันแจ้งอยู่นะ ออกมานอกตึกลมเย็นดิ เออ มุมนี่งามเว้ย ลมโชยๆ ครับพี่น้องเอ้ย เย็นๆ หนาวๆ ปีนี้ผมก็ 50 แล้ว วันที่ 26 มกรานี่ก็ 50 ปีเต็ม <laughs> คน 50 <laughs> คน 50 มันสิอยู่ได้ดนปานใดล่ะ 50 ปีล่ะ อยู่ฮอด 60 ก็ถือว่าบุญแล้วตั๊ว อาจสิตายมื้อนี้ก็ได้ ย่างไปนี่ตายก็ได้เด้ ชีวิตเนาะ วันเด็กแห่งชาติตั๊วนี่ วันเด็กแห่งชาติ วันอาทิตย์ที่ 12 อยู่นี่เพิ่นจัดวันอาทิตย์ที่ 12 เนาะ อากาศเป็นสิเย็นๆ เลย เย็นๆ หนาวๆ ทำบุญไปตามกำลังศรัทธาครับ เทิงทาน เทิงศีล เทิงภาวนา ตามกำลังเจ้าของที่สิเฮ็ดได้ มันบ่แม่นว่ามันเฮ็ดกันได้ง่ายๆ เด้ ถือศีลกับภาวนานี่ นั่งสมาธิหมู่นี้ แต่ว่าเรื่องทานนี่ไผก็เฮ็ดได้อยู่ มันเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่าย แต่ว่าเพิ่นจัดลำดับไว้ บุญน้อยบุญหลายต่างกัน ญ้อนหยัง ญ้อนทาน ในบรรดาบุญเนาะ ในบรรดาบุญมันจะมีทาน มีศีล มีภาวนาเนาะ สำหรับญาติโยม สำหรับพระก็ศีล สมาธิ ปัญญา ญาติโยมเฮาก็ เพิ่นเริ่มต้นจากทาน ศีล ภาวนา ทานนี่มันก็สิเป็นบุญเบื้องต่ำ บุญเบื้องต้น มันก็สิต่ำ มันก็สิได้น้อยกว่าหมู่ มาบุญเบื้องกลางก็คือศีลนี่เฮ็ดยากแหน่ ก็สิสูงกว่าบุญอีก สูงกว่าทานอีก บาดนี้ บุญหลายสูงกว่าศีลก็คือภาวนาบาด นั่งสมาธิเจริญภาวนา เจริญนี่คือทำให้มาก พวกนั่งสมาธิ พวกอิหยัง เจริญปัญญามันหมดนี่ล่ะ มันได้บุญหลาย เพราะว่ามันเฮ็ดยากกว่าหมู่นะ อันใดดีก็บ่ทำ อันใดบ่ดีเฮาก็บ่ทำนะเนาะ อันใดบ่ดีก็บ่ทำ อันใดบ่ดีก็บ่คิด ถือศีลเนี่ย ถือศีลแล้วยังบ่พอเด้ ต้องมีกุศลกรรมบถ 10 อีก ก็คือสิ่งที่มันควบคู่กันกับศีลห้าเนี่ย แต่ว่ามันสูงกว่าศีลห้า 10 อย่างมีหยังแหน่อะ ผมก็จำบ่ค่อยได้ กุศลกรรมบถ 10 ลืมแล้ว บวชสึกมาดนแล้วก็บ่ค่อยได้เบิ่งตำรับตำรา บ่ค่อยได้เบิ่งหนังสือ ก็หลงไป สึกมาแล้วก็บ่ค่อยได้เบิ่งเรื่องมนต์พวกนี้นะ ส่วนมากก็สิเป็นฟังเทศน์ซะหลายกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราวครับ อยู่ในโลกนี่เป็นของชั่วคราว ทรัพย์สินเงินทองเข้าของ ของจริงนี่คือบุญครับ คือบุญคือบาป ของจริงนี่คือบุญคือบาป คือความดีความชั่วนี่แหละที่มันสิติดโตเฮาไป อย่าไปงึด อย่าไปออนซอน ผู้ใดดี เอ้ย ผู้ใดชั่ว อย่าไปออนซอน ออนซอนแต่คนดีน่ะ โมทนาเขาไปนำ เพราะว่าอีกบ่ดนก็ถิ่มโลกนี้ไปแล้ว สิไปเกิดหม่องใดบัดนี้ ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมที่เฮาเฮ็ดดอก <coughs> สังขารมันของบ่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน อันนี้ก็ปวดเข่าคักเลยเด้ ปวดเข่าแฮงแล้วผมก็เด้ เออ มาอยู่ครับ มาอยู่ มาอยู่ หลวงตาเรามาอยู่ มาอยู่ มา เดี๋ยวทำมันก่อน อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดหยัง เฮ็ด CJ บ่ กาแฟบ่ทันมาบ่ กาแฟเจ้าหนึ่งเนี่ย ลาวอร่อย ลาวแซ่บนี่ บ่ทันเห็นมา